เฮ้ยพี่สามารถเลือกตัวละครได้เต้
ใช่พี่
มันมีความสามารถที่แตกต่างกันด้วยนี่อ๋อเลือดแต่ละตัวไม่เท่ากันมันสมองเอ้ยมันสมองกับกระเพาะ เฮ้ยพี่มาเกิดอะไรก็ไม่รู้อะเต้
เปิดประตูมิติอ๋อเนี่ยพี่ตามที่ผมเล่าเมื่อวานนะพี่
เดี๋ยว ไอ้นี่ใครเนี่ย
ผมเอง
เต้เต้เหรอ ทำไมมีเสียงอะไรอะ
เฮ้ยพี่สวัสดีผมได้ด้วยเหรอ
ไหนพี่สวัสดียังไง
เมื่อกี้พี่ hello ครับอะซึ่งชื่อผมชื่อครับอะพี่กดอะไรอะ
ไหนเต้ยืนเฉยๆดิ เนี่ยเหรอ
เนี่ย
อ๋อพี่เอาเมาส์พี่คลิกกันดิ
พี่กดอะไรอะ
ทำไมมันพูดแปลกจังวะ
โอ้ทำไมเสียงผมเป็นแบบนี้วะ <laughs>
อ่ะแล้ว
พี่นี่ไอประตูเนี่ยตามที่ผมบอกเมื่อวานอะพี่คือเราอยู่ในโลกปกติของเราอยู่ดีก็มีประตูมิติมาเปิดที่บ้านเราแล้วมันก็พาเรามาที่เนี่ย
เฮ้ยแล้วพี่ตัดต้นไม้ไงอะทำไง อ๋อนี่เหรอ
ต้องทำเออพี่มันเย็นแล้วพี่
อ๋อเพิ่งเข้าเกมมาเมื่อกี้แล้วใครเนี่ย
กระดูกใครไม่ดูอะพี่ต้องรีบก่อไฟ
เฮ้ยรังผึ้งเต้ attack
พี่อยา
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยเต้ช่วยด้วย เต้
พี่
เต้
ผมเดี๋ยว
เต้
อย่าลากมา พี่
เต้
พี่
เต้มันไม่มามันไม่มา
พี่เดี๋ยวตอนนี้อย่าเพิ่งไปห่วงผึ้งต้นไม้อยู่ไหนย่าเจอแล้วพี่เจอย่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเต้พี่สามารถไอ้นี่ได้ด้วยแหละพี่มีไอ้ตะแกรงจับแมลง
พี่เราต้องรีบหาย่าก่อนพี่มันมืดแล้วอ่ะพี่เรียบร้อยแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันมาแล้วพี่ พี่หนีเร็วโอ้โหโคตรมืดมองไม่เห็นเลยพี่ได้มันไม่ได้มีแค่เสียงเราพี่มันมีเสียงมอนอ่ะ
เฮ้ย
ดูดิดูเสียงนี่พี่
เฮ้ย
พี่เนี่ยผมถึงบอกให้พี่รีบสร้างต่อไปพี่
เออ เออ
พี่
เต้พี่เล่นตัวใหม่พี่มีขวานเอ้าแล้วเต้อยู่ไหนอุ้ยพี่เจอ
มา
สถาปัตยกรรม อะไรไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย หุ่นยนต์จิงโจ้ มาไล่พี่
ตัวอะไร
เดี๋ยว
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
พี่กด M แล้วอธิบายรูปลักษณ์หน่อย
มันไกล พี่พูดได้แค่นี้จริงๆวะ
พี่
นี่ไงพี่มาหาแล้ว
อ๋อพี่สวัสดี
นี่ไง พี่คราฟคบเพลิงได้ด้วยว่ะ
พี่อย่าเพิ่งคราฟนะรอคราฟตอนกลางคืน
พี่คราฟไปแล้ว แล้ว
พี่ทำพี่ตัดได้ท่อนซุงไหมผมขอท่อนซุงสองอันดิพี่
นี่ไงดรอป
พี่นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยลูกเต้อ้ออ้ออ้อ อ้อ เฮ้ย เต้
อะไรพี่
มันกัดพี่ attack
พี่
attack
เตียงมุมผม
มันกัด มันกัดพี่ เต้ stop มันเดี๋ยวนี้
พี่มันไม่กล้าทำร้ายผม
ก็ใช่ดิเต้เป็นพ่อมันอ่ะ โอ้โอ้ อันนี้อะไร
ผมต้องพังรัง
อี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 ตีหัวยุบตีหัวยุบเอ้ยได้แล้ว
ตีผมอะ
เราต้อง
พี่พังรังพี่
วางหลังเลยเต้ ไม่ได้
พังพี่
เอานี่ไง ตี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  อ๋อ
แล้วยังมุม สรุปรังผมไว้ทำอะไรวะนะพี่เราต้องเอาไม้มาเติมไฟก่อนไม่งั้นดับ
อ๋อ ใช่เหรอเอาไม้เติมไฟอะเติม
พี่มาอยู่ในไฟพี่ไม่งั้นเดี๋ยวตาย
ไม่ตายนี่พี่มีนี่
อ๋อเอาว่ะ
เออ
ผมอยากได้บ้างจังพี่มีสติ๊กให้ผมยืมไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เผาเฮ้ยเดี๋ยว
เผาได้เผาได้เพิ่มไฟได้พี่
อ๋อเพิ่มอ้า พี่โดนไฟเผา เอาเซฟเอารอด
เช้าแล้วพี่ เช้าแล้วเช้าแล้วแล้วพี่ดับไฟเลยพี่
เฮ้ยมันกลายเป็นอะไรอ่ะ
มันจะลามหรือเปล่า
เฮ้ย มันได้เก็บได้ด้วยมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ขี้เถ้าเหรอ
ใช่พี่มันเป็นขี้เถ้าอะไม่รู้ไว้ทำอะไรน่าจะต้องไว้คราฟสักอย่าง
เนี่ย
ไว้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อมันสามารถทำดาบได้เต้
ใช่หรอพี่กดอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงมันเพิ่มขึ้นมานี่ใช่ปะ
ไม่ เออมันเพิ่มขึ้นมาเลย ทำไงอ่ะ นี่ไงเราสามารถทำชุดได้ด้วย ต้องเอาหญ้า10 อันแล้วก็มากิ่งไม้2 อัน หญ้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอะไรเมเฮ้ยพี่มี magic ด้วยเวทมนต์พี่อ๋อพี่เราต้องมายืนตรงนี้เท่านั้นมันถึงจะ craft ได้พี่เพราะนั้นเราต้องเอาเนี้ยไว้ในบ้าน
ใช่ แล้วบ้านเราไม่มี
<laughs>
<laughs> บ้านเราไม่มี
เฮ้ยนี่ไงพี่ผมทำบ้านได้ละ
ใช่เออ ทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เอ้าคือพี่จะทำอาหารยังไง
พี่ต้องลากอาหารไปใส่ที่เตา
อ๋ออ๋ออีท โอ้ยหรือพี่เพิ่ม นิดเดียวเองทำไมมันจะเพิ่มน้อยจัง
พี่สวัสดีพี่ผมมา
พี่มีไฟ
พี่เองแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดพี่เอามาเผาบ้านก็คือเผาได้เนี่ย
เฮ้ย
แล้วมันก็จะลามไปทั่วทั้งอันเลยพี่เห็นปะ
เฮ้ย
แล้วพี่เผาทำไม
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไง
ที่บ้านเราพังแล้วอะดับแล้วพี่ดับแล้ว พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่
เอาคืน
เอาไม่ได้
เออ สว่างมากเลยนะอย่างน้อยเราก็มองในแง่ดีว่ามันสว่างนะ พี่ว่าอย่างนั้นนะ
เราเสียของสำคัญไปอย่างหนึ่งอะ
คืออะไรล่ะ
Science Machine อะ มันเอาไปทำอาหารได้ไหม
โห พี่เหลือเลือด15เต้เอาเดี๋ยว
อะไรก็พังหมดแล้วพี่
เต้ทำทำไม